ครับก็ตอนนี้ก็เข้ามาถึง ทางเข้าหน้าวัดแล้วนะครับ รถเยอะมากครับวันนี้วันหยุดคนก็เยอะครับ ก็เดี๋ยวไปดูด้านในกันเลยครับ ของกินก็จะอยู่ด้านหน้าครับ เดี๋ยวไปดูข้างด้านในกันเลยนะครับ คนเยอะมาก ก็จะเป็นทางวัดที่กั้นน้ำไว้นะครับ ทางเข้าอีกทาง ทางเข้านะครับ ในวัด เป็นดอกหรือเป็นผลไม่รู้ครับคล้ายๆ นะครับ คล้ายรูปหัวใจนะครับ
นะ ปลาสวยงามจะอยู่ด้านอยู่ด้านขวามือ
ด้านในก็จะประมาณนี้นะครับ
ขอบคุณที่เที่ยวนะมาใส่มาใส่
ก็ที่ทำบุญเยอะแยะนะครับ ก็
ไม่ระวังไม่
ที่วัดท่าการ้องนะครับ
ที่ใจก็เหลือวางไม่ อุ้ย ก็อนุโมทนา ที่เที่ยวนะมาสายสายทางคนเราได้เตรียมในโบสถ์ คือที่สี่นะมีเจ้าหน้าที่วัดมีเจ้าที่วัดก็ไม่ว่า เราต้องเตรียมอาหารปลาด้วยนะ เกรงว่าญาติโยมไม่ได้เตรียมมาไม่มีอาหารปลาให้ญาติโยม โยมสังเกตปลาด้วยนะถ้าปลาลงตุ้มติ้งเนี่ยแสดงว่าปลาอิ่ม ถ้าปลาดิ้นรนแสดงว่าปลาหิว ถ้าปลานิ่งๆก็ให้ปลาพักกระเพาะ
ทางนู้นก็
ปลาพักกระเพาะ
จะเป็นห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวไปดูรอบๆวัดกันครับ บรรยากาศข้างในก็คนก็เยอะครับ
ครั้งเดียวนะครับไม่ใช่ได้ทอดกันได้หลายๆครั้งหนึ่งวัดก็หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับมีน้อยตามน้อยลูกนาบุญไม่จำกัดไม่มีใครมาบังคับให้เราต้องทำ นะครับอยู่ที่เราพร้อมอยู่ที่เราศรัทธาอยู่ที่เราตั้งใจเราไม่ได้ทำบุญอวดใครเพื่อให้ใครรู้ใครเห็นรับบุญแล้วก็รับสายสิญจน์ประจำวันเกิดของผู้นี้นะครับทุกเส้นทุกสีได้เข้าพิธีสวดมาแล้วนะถือว่าเป็นตัวแทนของ
ด้านในก็ จะมีโซนนั่ง มีไอ้ไข่ด้วยนะครับ
โอ้ฉันเจอเข็มที่หนึ่งไปปุ๊บเลยคำว่าปุ๊บนี่คือหมายถึงว่า
น้ำเจ้าพระยาก็เข้ามานะครับ
แหมอยากจะพักผ่อนทำงานไม่ไหวอันนี้เป็นเรื่องปกตินะ
คนก็มาให้อาหารปลากัน
เป็นปฏิกิริยานะของยา ที่อยู่ในร่างกายเรา ต่อไปนอกจากเราจะฉีด ไข้หวัดใหญ่ต่อไปก็ต้องฉีด วัคซีน กันโควิดในตัวเราก็มีแต่ยาโควิดแต่ว่า
ด้านล่างก็จะเป็น
เราจะดำเนินชีวิตอย่างไรให้
ตลาดน้ำนะครับ
ไม่รู้อย่าลืมทางนี้นะ
ก็ ตลาดน้ำไปไม่ได้แล้วนะครับ ก็
ก็ขออนุโมทนาบุญจากญาติโยมถ้าจะเอาอาหารปลาอาตมาก็มองไม่เห็นว่าปลามาหรือยังขนมอนุโมทนานะความเป็นผู้มีใจบุญ
น้ำขึ้นเยอะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูอีกโซนนะครับ นี่ครับ
ความเป็นผู้มีใจศรัทธา
น้ำเข้าวัด
ความเป็นผู้มีเมตตาของญาติโยม
ก็ต้องวิทย์ออกอะครับ
อ่า
ด้านข้างก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
อ่า
ก็ด้านในน้ำก็เข้าได้นิดหน่อยนะครับ คนก็มาทำบุญกันเยอะครับ วันนี้วันหยุดด้วย บรรยากาศ ด้านในนะครับ
ก็ระบายอยู่ตลอด นะระบายอยู่ตลอด
นี่แหละครับ
ก็อนุโมทนานะโยมเนาะ
ตลาดน้ำ
โยมมีใจบุญมีใจศรัทธามาเยอะ
ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ น้ำขึ้น
ทั่วบริเวณนะทั่วบริเวณของวัด
ขึ้นสูงครับ ก็จะเป็นแนวกั้นไว้นะครับ
ก็ขอให้ระมัดระวังนะ
น้ำไหลแรงมาก นะครับ ทำแนวกั้นไว้ น้ำขึ้นเยอะมากครับ พ่อค้าแม่ค้าก็ไม่มีแล้วนะครับ ด้านในคนก็มากันเยอะครับ ทำบุญ ที่วัดท่าการ้องนะครับ
นะโยมเนาะ
วัดท่าการ้อง
ประสงค์จะให้อาหารปลาไม่รู้ว่าปลาพักกระเพาะเสร็จหรือยัง
ส่วนนี้นะครับ เขาจะก่ออิฐกั้นไว้นะครับ
ปลาพักกระเพาะเสร็จแล้วก็ให้ได้นะ ปลากินเยอะอะไรรู้ไหมญาติโยมรู้
ก็คนก็มาให้อาหารปลาตรงนี้ได้แค่ตรงนี้นะครับเพราะว่าด้านล่างเป็น
สักพักหนึ่งปลาเขาจะคือกิน อาตมาสังเกตนะปลากินอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมง
ตลาดน้ำกรุงเก่านะครับ ก็
พักสิบนาที
น้ำขึ้นเยอะก็
แหมปลาตัวแรง ก็คือค่าจ้างเนี่ยค่าจ้างก็คือขนมเนี่ย
พ่อค้าแม่ค้าก็ อยู่ด้านหน้ากันไหม
คาจ้างก็คือ
ส่วนติด่ที่ ติดแม่น้ำเจ้าพระยาที่แพที่เคยมีนะครับตลาดก็ไม่มีแล้วนะครับตอนนี้
ขนมปังล่าง อาหารเม็ดล่าง อาหารที่ปลาชอบปลาเขาบอกมาเขาบอกว่าชอบ
ว่าลงไปไม่ได้
ขนมปัง ที่อาตมาสักนิดหนึ่งนะปลานะนึกก่อน
คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์
ปลาก็คิดก่อน
กดติดตามช่องเจมส์สายชิว Channel ด้วยนะครับ
อาหารเม็ดพอได้
ขอบคุณครับ
แฟนซีปลา